แบบใหม่อีกอย่างหนึ่งตัวไฟหน้าเขานะครับเพื่อนๆ ตัวนี้ระบบเบรกเขาเป็นระบบ เอ บี เอส นะเพื่อนๆรุ่น standard ไม่มีนะครับ ถอดแบบมาจากสนามแข่งนะครับ ถอดแบบมาจากเจ้าตัว วาย แซด เอฟ อาร์ วัน นะครับเพื่อนๆ ตัวแผงคอนะครับ แผงคอก็ถอดแบบมาจากสนามแข่งนะครับ เพื่อนๆ เป็นสนามแข่งระดับโลกนะครับ ตัวนี้ ถอดแบบมาจากเจ้าตัว Y วาย แซด อาร์ เอ็ม วัน นะเพื่อนๆ สวัสดีครับเพื่อนๆผมช่างกิจนะครับ วันนี้ช่างกิจจะพาเพื่อนมารีวิวเจ้าตัว อาร์ สิบห้า เอ็ม คันนี้นะครับเพื่อนๆตัวนี้ต้องบอกว่าเป็นตัวท็อปสุดของปีของรุ่นเลยนะครับ เป็นเจ้าตัว Connected เอ บี เอส นะครับ แล้วก็ยังพิเศษอีกตัวนี้เป็นสีพิเศษฉลองครบรอบ หกสิบ ปี MotoGP นะครับ ต้องบอกก่อนว่าสีแบบนี้สีขาวแดงอย่างนี้ไม่ได้มีกันง่าย ๆนะครับ เขาจะมีถ้าย้อนกลับไปจริงๆ ก็จะมีตัว ที แซด อาร์ สมัยก่อนที่เป็นสองจังหวะจะมีสี ฉลองอะไรสักอย่างตอนนั้นผมผมก็ไม่รู้นะครับ แต่จะมีสีขาวแดง และก็ตัวนี้ก็เป็นพิเศษอีกเป็นสีแห่งการฉลอง ครบรอบ หกสิบ ปี MotoGP นะครับ ถือว่า มีความสวยงามและมีความโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของตัวนะครับสำหรับเจ้าตัว อาร์ สิบห้า เอ็ม นะครับ ช่างกิจต้องบอกก่อนว่าในรถ อาร์ สิบห้า ตั้งแต่เกิดมาตั้งแต่เคยมีมานั้น ถือว่าตัวนี้เป็นถือว่าสุดยอดเทคโนโลยีนะครับเพื่อนๆ เป็นศูนย์รวมเทคโนโลยีออยู่ในตัวนี้หมด ตัว All New ปี สองพันยี่สิบสอง ยิ่งสุดยอดเทคโนโลยีนะครับ ก็คือตัวนี้จะนำเทคโนโลยีต่างๆ ที่ใช้ในสนามแข่งลงมาอยู่ในเจ้าตัว อาร์ สิบห้า คันนี้ด้วยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวช่างกิจจะพาเพื่อนไปดูว่ามีอะไรที่ สวยงามที่โดดเด่นบ้างนะครับ คันนี้ต้องบอกก่อนว่า เป็นสีขาวแดง สีขาวแดงแต่อันนี้ช่างกิจไม่แน่ใจนะว่าเขาจะผลิตจำนวนจำกัดหรือเปล่าหรือไม่จำกัดนะเพื่อนๆแต่ตอนนี้ที่เพื่อนๆเห็นอยู่กับช่างกิจนี่คือหนึ่งคันแน่ๆเพื่อนๆยังไม่มีเจ้าของใครที่สนใจนะครับ มาก่อนได้ก่อนนะครับ อาร์ สิบห้า ต้องบอกก่อนไม่ใช่หาง่ายๆนะครับ เพื่อนๆอ่าใครเร็วใครได้นะครับ ต้องบอกก่อนว่า หายากจริงๆ ลูกค้าต้องการเยอะกว่าจะได้รถมาแต่ละคันนี่โอ้โห ยากเย็นมหาศาลนะครับ เพราะว่าตอนนี้ทางยามาฮ่าผลิตกันไม่ทันแทบทุกรุ่นนะครับ เพราะว่าบางรุ่นบางชิ้นส่วนก็ผลิตไม่ทันนะครับ ต้องรอ part รอชิ้นงานทำให้การส่งมอบรถล่าช้านะครับ ตัวนี้ต้องทำความเข้าใจเพื่อนก่อน แต่ไม่ต้องเสียใจ ใครอยากได้คันนี้มาเลย อาร์ สิบห้า สี limited สีฉลองครบรอบ หกสิบ ปี MotoGP นะครับ ถ้าใครซื้อตัวนี้ไปแล้ว รับรองว่า เพื่อนๆขี่อย่างถนอมนะอีก ยี่สิบ ปีข้างหน้านะรุ่นนี้จะคลาสสิกมาก รุ่นนี้จะคลาสสิกมาก อ่าเหมือนกับ ที แซด อาร์ ตัว หนึ่งร้อยห้าสิบ ที่เป็นสองจังหวะตัวก่อนตัวสมัยก่อนตัวนี้ช่างกิจก็ยังเห็นอยู่หนึ่งคันที่สมบูรณ์มากแล้วก็มีความคลาสสิกมีความสวยงามในตัวมากสำหรับรถ ที่เป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ช่างกิจจะพาเพื่อนๆมาดูกันชัดๆเลยว่า แต่ละอย่างแต่ละชิ้นแต่ละเทคโนโลยีนั้นจะมีความพิเศษจะมีหลักการทำงานอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวอาจจะรีวิวให้อย่างละเอียดเลยจะให้เพื่อนๆไม่มีคำถามเลยสำหรับเจ้าตัว อาร์ สิบห้า คันนี้นะครับ ก่อนอื่นเลย สีตัวนี้ เป็นสีขาวแดงเนาะเป็นสีขาวแดงคันนี้เป็น อาร์ สิบห้า เอ็ม Connected เอ บี เอส นะครับอ่าตัวท็อปสุดของปีเลยนะครับตัวนี้ นี่ก็จะเป็นส่วนทางด้านหน้าของเขา ก็จะมีชิวชิวตัวนี้จะเป็นสีใสนะครับเพื่อนๆอาจจะไม่ใช่สีดำเนาะชิวตัวนี้จะเป็นสีใสแล้วก็ตัว fairing ครอบไฟหน้าต่างๆเขาจะเป็นสีขาวนะครับแล้วก็จะมีสติ๊กเกอร์ตัดตัวนี้จะเป็นสติ๊กเกอร์ ตัวนี้จะเป็นสติ๊กเกอร์นะเพื่อนๆอ่าสีเหลืองๆนี่จะเป็นสติ๊กเกอร์นะครับตัว fairing เขาจริงๆจะเป็นสีขาวนะครับเพื่อนๆแล้วก็กระจกซ้ายขวาก็ยังมีลักษณะเหมือนเดิมนะครับ อ่า ส่วนสิ่งที่ดีไซน์ออกแบบใหม่อีกอย่างหนึ่งตัวไฟหน้าเขานะครับเพื่อนๆ อ่าเขาจะออกแบบเป็นเขาเรียกว่าอะไรล่ะ mono mono flash อะไรสักอย่างนี่แหละ คือจะเป็นทรงกลมๆแบบนี้นะครับไฟหน้าเขาจะไม่ได้เป็น อ่า จะไม่ได้เป็นเรือนเป็น อันนี้เหมือนแต่เก่าแล้วนะครับเพื่อนๆตัวนี้เขาจะออกแบบมาเป็นอ่าทรงกลมแบบนี้นะครับส่วน สายขวาตรงนี้ก็จะเป็นตัวไฟหรี่ของเขาเนาะ สายขวาจะเป็นตัวไฟหรี่ คันนี้ต้องบอกว่าอ่าไฟหน้าไฟท้ายไฟเบรกไฟหรี่เป็น แอล อี ดี นะครับส่วนไฟเลี้ยวซ้ายขวาและก็ไฟส่องป้ายทะเบียนเป็นแบบหลอดนะครับสำหรับ อาร์ สิบห้า เอ็ม คันนี้นะครับ ตัดลงมาก็คือตัวบังโคลนเขา ตัวบังโคลนก็จะเป็นสีดำนะเอ้ย ตัวบังโคลนเขาจะเป็นสีแดงนะเพื่อนเออก็พูดผิดแล้วตัวบังโคลนจะเป็นสีแดง อย่างที่เพื่อนๆเห็นนะครับเนี่ย เดี๋ยวช่างกิจจะรีวิวชุดสีก่อนนะชุดสีก่อน สีหลักเขาจริงๆนะเพื่อนๆสำหรับคันนี้เขาจะเป็นสีหลักเขาจะเป็นสีขาวนะเพื่อน อ่า ถ้าตีรวมๆไปทั้งคันเลยก็คือ fairing ทั้งคันเขาจะเป็นสีขาวจะมียกเว้นอยู่สองชิ้นที่เป็นสีแดงนะครับนั่นก็คือตัวฝาครอบถังตัวบนตัวนี้นะครับจะเป็นสีแดงเนาะส่วนอ่า fairing ตัวอื่นก็ ก็จะเป็นสีขาวนะครับแล้วก็จะมีสีแดงอีกตัวหนึ่งก็คือจะมีตัวบังโคลนหน้านะครับที่เป็นชุดสีที่เป็นสีแดงนะครับอ่าสรุปแล้วหลักๆก็คือคันนี้จะเป็นสีขาวทั้งคันแล้วก็จะมี fairing ส่วนที่เป็นสีแดงอยู่สองชิ้น คือตัวครอบฝาถังข้างบนแล้วก็ตัวบังโคลนนะครับแล้วทุกแล้วส่วนอื่นที่เป็นอ่าสีแดงก็จะเป็นสติ๊กเกอร์นะครับอย่างตัวสติ๊กเกอร์ตัวนี้ก็จะเป็น สีแดงนะครับเนี่ย World จี พี หกสิบ ปี เขาจะมีเขียนบอกเลยนะครับ ส่วนสติกเกอร์ด้านข้างตรงนี้ อาร์ สิบห้า เอ็ม ตัวนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะครับเพื่อน แล้วก็สีแดงตรงนี้ก็เป็นสติกเกอร์นะครับ คือชุดสีเขาจะเป็น fairing สีขาวอย่างนี้นะครับ ทั้งซ้ายทั้งขวาจะมีลักษณะเหมือนกันนะครับ แบบนี้นะครับ อ่า นี่สำหรับชุดสีนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวจะพาเพื่อนไล่ดูทีละอย่างนะครับ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาก็จะอ่ามีเหมือนกันนะสำหรับชุดสี ก็จะมีสีแดงอยู่สองชิ้น ก็คือตัวฝาครอบถังด้านบนกับตัวบังโคลนนะครับ อ่า ก็จะมีลักษณะแบบนี้ ต่อไปเดี๋ยวช่างกิจจะพามาดูอ่าระบบเบรกก่อน ตัวนี้ระบบเบรกเขาเป็นระบบ เอ บี เอส นะเพื่อนๆ อ่า เพื่อนๆคนไหนที่บอกว่าอยากได้ เอ บี เอส นะครับสำหรับคันนี้มีให้เพื่อนๆนะครับ เป็นระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ เป็นแบบดิสเบรกทั้งหน้าและหลังนะครับ แต่เพื่อนๆสังเกตนิดนึงครับสำหรับตัวปั๊มหน้าเพื่อนๆ อ่า ตัวปั๊ม ปั๊ม ปั๊มเบรกตัวนี้ ต้องบอกว่า ตัวนี้เป็นโรงงานที่ผลิต อ่า ปั๊มเดียวกันกับที่ผลิตในสนามแข่งนั่นเพื่อน อ่า เขาเรียกว่าปั๊มอะไรนะที่ดังๆที่มีราคาแพงไงแหละ ช่างกิจไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ แต่รู้ว่าผลิตจากโรงงานเดียวกันนั่นเพื่อน จะมีลักษณะที่อ่าสวยงามกว่า คือยี่ห้อนี้ยังไม่มี เอามาใช้นั่นเพื่อน เพิ่งมีครั้งแรกนะครับเพื่อนๆที่เอาปั๊มยี่ห้อนี้อารูปทรงตัวนี้มาใส่นั่นเพื่อน มันมีความสวยงามกว่าอารุ่นก่อนๆนะครับ ตัวเก่านะครับ ตัวนี้ถือว่ามีความพิเศษอย่างหนึ่งแล้วแหละ อ่า ส่วน ดิสหลังก็จะเป็นสีดำแบบนี้นะครับ จะเป็นสีดำแบบนี้ ตัวนี้ปั๊มยังเป็นตัวเก่าอยู่ ปั๊มตัวหน้ากับตัวหลังจะไม่เหมือนกันนั่นเพื่อน อ่า ปั๊มหน้าจะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่ง ส่วนปั๊มตัวหลังก็จะเป็นอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ จะเป็นคนละอย่างกันเนาะ อ่า คือ การดีไซน์ของเขาคือการออกแบบของเขาก็คือ อ่า เขาอยากจะโชว์ปั๊มตัวหน้านั่นเพื่อน เพราะว่า อ่า เวลาเรามองเวลานี่มันจะมองเห็นสะดวกแล้วก็มันจะมีความสวยงามกว่าใช่ไหมเพื่อน ส่วนปั๊มตัวหลังมันจะอาจจะซ่อนๆหน่อย เขาก็เลยแบบ อ่า ไม่ใช้ อ่า ตัวที่ อ่า สวยเท่าไหร่ อ่า สวยอยู่แต่ไม่สวยมาก ก็ซ่อนๆไว้ข้างในแบบนี้นะครับ ก็คือจะไม่ได้โชว์เนาะ ส่วนตัวหน้าเขาจะโชว์แบบนี้นะครับ อ่า แบบนี้เอง ต่อไป อ่า ระบบกันสะเทือน ช่างกิจต้องบอกก่อนว่า ระบบกันสะเทือนเขาเรียกว่าระบบ telescopic นะเพื่อนๆ อ่า telescopic ส่วนตัวโช้คอัพเขาเรียกโช้คอัพหัวกลับ อ่า มันจะมีลักษณะแบบนี้เพื่อนๆ อ่า โช้คอัพหัวกลับดียังไง ก็คือเขาจะเพิ่ม อ่า ระยะกระแทก ก็คือ อ่า upside down ของเขาตรงนี้นะครับ มันจะ อ่า การรับการกระแทกที่นุ่มนวลกว่านะครับเพื่อนๆ มันจะใช้งานได้นุ่มนวลกว่าเนาะ ส่วน อ่า โช้คอัพหลังก็จะเป็น uni swing นะครับ ก็คือจะมี จะเป็นตัว อ่า แขนยึดกับ swing arm นะครับ ตัวนี้ด้านหลังเนาะ นี่คือระบบการสะเทือนของเขานะครับ เจ้าคันนี้สี limited คันนี้ล้อก็จะเป็นล้อแม็กขอบสิบเจ็ดสีทองนะเพื่อนๆ อ่าแม็กก็จะเป็นขอบสิบเจ็ดสีทองแบบที่เพื่อนๆเห็นนะครับก็คือจะ ถือว่าสวยงามนะเพื่อนช่างกิจเห็นจริงๆแล้วก็ยังสวยยังอยากได้เพราะว่า มันดีไซน์คือถ้าซื้อไปคือไม่ต้องไม่ต้องไปตกแต่งเลยเพื่อนก็คือใช้งานแบบนี้ก็คือโอเคแล้วอ่ะ คือเหมือนรถเขาแต่งมาให้จากโรงงานเลยก็คือตัวแม็กกับตัวโช้คก็จะเข้ากันยิ่งเป็นด้านหน้านะเพื่อนอ่ามีเจ้าตัวปั๊มเบรกตัวนี้ด้วย ยิ่งอ่าดูเหมือนรถในสนามแข่งอ่ะ อ่าแม็กเขาให้มาเป็นแม็กขอบสิบเจ็ดสีทองแบบนี้นะครับยางหน้าจะเป็นหนึ่งร้อยทับแปดสิบขอบสิบเจ็ดนะครับเป็นยาง ไอ อาร์ ซี นะครับ ส่วน ด้านหลังก็จะเป็นแม็กสีทองเช่นกันนะครับตัวนี้จะเป็นยาง ด้านหลังจะเป็นยางหนึ่งร้อยสี่สิบ ทับเจ็ดสิบขอบสิบเจ็ดนะครับเพื่อนๆอ่าเป็นยาง ไอ อาร์ ซี เช่นเดียวกันเป็นยางไม่มียางในทั้งหน้าและหลังนะครับ เอาช่างกิจจะอ่าเสริมนิดนึงเพื่อนๆ อ่าเรื่องยางช่างกิจจะเสริมนิดนึง คือ จริงๆแล้วช่างกิจเคยทำคลิปไปแล้วเกี่ยวกับการตั้งศูนย์ถ่วงล้อนะเพื่อนๆ คือ จริงๆแล้วขนาดรถที่เขามาจากโรงงานเนี่ยก็ไม่มีการติดตะกั่วนะครับไม่มีการติดตะกั่วอ่ายางตัวนี้หนึ่งร้อยสี่สิบทับเจ็ดสิบก็ถือว่าเป็นยางที่ใหญ่นะครับจะไม่มีไม่มีการติดตะกั่วไม่มีการถ่วงยางใดๆทั้งสิ้นนะครับเพราะว่า อย่างที่ช่างกิจพูดไปว่ามันไม่ได้มีความจำเป็นไม่ได้มีความสำคัญนะครับเพราะว่าในลักษณะการวิ่งการหมุนของล้อเนี่ยของยางเนี่ยเขาออกแบบมาเนี่ย มันจะมีลักษณะ slope แบบนี้นะครับเพื่อนๆออกทรงกลม และเวลาเราวิ่ง มันจะกินหน้าซ้ายขวามันก็กินอยู่แล้วเพื่อนๆเพราะว่า มอไซค์มันล้อเดียวถ้าเอียงซ้ายมันก็ต้องกินซ้ายเอียงขวาต้องกินขวาในตามลักษณะที่เราขับนะครับตัวนี้ เพื่อนๆบางคนอาจจะเข้าใจผิดนะครับไปถ่วงยางซ้ายขวาให้มันเท่ากันจริงๆแล้วมันไม่ได้มีประโยชน์นะครับเพื่อนๆอ่านี้ช่างกิจเสริมให้นะครับไม่ไม่ได้อันนั้นจริงๆแล้วช่างกิจก็ทำคลิปไปแล้วเกี่ยวกับการถ่วงยางนะครับเพื่อนๆก็ไปดูได้ดูได้นะครับว่าอ่าเป็นยังไงนะครับ จริงๆแล้วมันไม่จำเป็นนะครับไม่สำคัญเนาะตัวข้อนี้อ่าอยากให้เพื่อนๆรู้ไว้เฉยนะครับ อ่าถึงไหนแล้ว ถึงไหนแล้ว ถึงระบบเบรก ถึงระบบเบรก ส่วน อาช่างกิจจะพามาดูฝั่งด้านท่อไอเสียของเขาก่อน ฝั่งด้านท่อไอเสียของเขา ตัวครอบท่อจะเป็นสีเงินนะเพื่อน ตัวครอบท่อจะเป็นสีเงินอ่าตัวที่เป็นพักเท้า ก็จะเป็นสีเงินเช่นเดียวกันนั้นเพื่อนสังเกตได้ว่า ตัวนี้จะเป็นตัวครอบท่อของเขาจะเป็นสีขาวเอ้ยจะเป็นจะเป็นสีเงินแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นตัวพักเท้าอ่าเขาจะออกแบบเป็นสีเงินมันจะเข้ากันกับอ่าเจ้าตัวอ่าคันเฟรมหรือว่า fairing ที่เป็นสีขาวนะเพื่อนมันจะดูไม่ตัดกันมันจะดูกลมกลืนกันนะเพื่อนๆ อ่าเดี๋ยวมาดูฝั่งทางด้านซ้าย ก็จะเป็นสีนี้เช่นเดียวกันสีเงิน แล้วก็พิเศษอีกอย่างหนึ่ง ตัวอาร์มของเขา ตัวนี้จะมาเป็นสีเงินแบบนี้นะครับเพื่อนๆที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่ คือตัวนี้ไม่ใช่ไม่ใช่อ่าอาร์มครอบอะไรนะครับตัวนี้เป็นสีเงินเลยครับจากโรงงานถ้าปกติแล้วเพื่อนจะเห็นเป็นสีดำใช่ไหมแต่ตัวนี้จะเป็นสีเงิน อ่าบอกแล้วคันนี้มันพิเศษครับเพื่อนๆสีเงินแล้วยังไงก็คือมันจะเข้ากับสีของตัวรถนะครับมันจะดูกลมกลืนกันนะครับเพื่อนๆอ่ามองดูเนี่ยมันจะมีลักษณะแบบนี้นะครับถือว่ามีความสวยงามนะครับ เฮ้ยช่างกิจก็เหนื่อยแล้ว ต่อไปมาดูด้านท้ายอ่า ไฟท้ายเขาก็ ยังถือว่ายังยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับเพื่อนถือว่ายังเหมือนเดิมอยู่เป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับอ่าทั้งไฟเบรกไฟหรี่จะเป็นไฟ แอล อี ดี นะครับส่วนถัดลงมาตัวนี้ก็จะเป็น ไฟเลี้ยวซ้ายขวาอยู่ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวเนี่ยช่างกิจจะพามาดู อัตราการสิ้นเปลือง เขาบอกว่าได้ถึง ห้าสิบกิโลเมตรต่อลิตรอ่านี่จากโรงงานนะครับเขาเขียนมาครับห้าสิบ กิโลเมตรต่อลิตรนะครับนี่คืออัตราการใช้น้ำมันนะครับเพื่อนๆอ่ามีมอกมีมาตรฐานยูโรสี่นะครับตัวนี้อ่าล้อยางมีมอกทั้งหมดนะครับตัวเบรกเป็น เอ บี เอส เนาะ เนี่ยเป็นเครื่องยนต์หนึ่งร้อยห้าสิบห้าซีซี อ่าระบบเกียร์เป็นระบบเกียร์สปอร์ตหก speed นะครับตัวนี้ นี่คือราคาแนะนำของทาง Yamaha ก็คือ หนึ่งแสนสามหมื่น อีก เจ็ดพัน บาทนะครับสำหรับเจ้าตัว อาร์ สิบห้า คันนี้นะครับ เฮ้ยเหนื่อย ต่อไปเดี๋ยวช่างกิจจะพาไปดู ชุดแผงคอเพื่อนๆ อ่าชุดแผงคอเดี๋ยวมาดูส่วนบนกันบ้าง ตัวนี้ อ่าตัวนี้เขาจะมีสติกเกอร์อ่าหกสิบปี โอ จี พี ให้นะเพื่อนๆแล้วก็ตัวนี้จะมี Y Connect อ่าลืมบอกไปสำหรับเจ้า อาร์ สิบห้า ระหว่างเจ้า อาร์ สิบห้า ทั้งรุ่น Standard แล้วก็รุ่น เอ บี เอส นะครับเขาจะมี Y Connect ให้นะครับตัวนี้จะไม่ได้แยกนะครับจะมี Y Connect ให้ทุกคันนะครับ ส่วน ความพิเศษของรุ่น เอ บี เอส อีกอย่างหนึ่ง ที่เพื่อนเห็นอยู่ตัวนี้ รุ่น Standard ไม่มีนะครับถ้าเป็นรุ่นตัวไม่มี เอ บี เอส จะไม่ได้แบบนี้นะครับเพื่อนๆ ตัวนี้หน้าจอเรือนไมล์ของเขา ถอดแบบมาจากสนามแข่งนะครับถอดแบบมาจากเจ้าตัว วาย แซด เอฟ อาร์ วัน นะครับเพื่อนๆอ่าตัวหน้าจอ เขาจะถอดแบบมาจาก อาร์ วัน นะเพื่อนๆทุกอย่างจะแสดงผลบนหน้าจอทั้งหมดนะครับตัวนี้มีเมนู Y Connect มีเมนูอะไรเพิ่มมาด้วยนะครับจะ สามารถมองเห็นได้ชัด ทุกการขับขี่นะครับเพื่อนๆแล้วก็ถัดลงมาอีก ตัวแผงคอนะครับ แผงคอก็ถอดแบบมาจากสนามแข่งนะครับเพื่อนๆเป็นสนามแข่งระดับโลกนะครับตัวนี้ ถอดแบบมาจากเจ้าตัว Y วาย แซด อาร์ เอ็ม วัน นะเพื่อนๆสำหรับตัวแผงคอนะจะไม่ใช่เป็น อาร์ สิบห้า เหมือนทั่วๆไปก่อนๆแล้วนะครับตัวนี้ถือว่าเขานำเทคโนโลยีสนามแข่งมาใส่ในตัวนี้ ที่ช่างกิจพูดมายังไม่หมดนะเพื่อนๆยังมีอีกเยอะแยะเดี๋ยวช่างกิจจะค่อยไล่ให้เพื่อนๆไปว่าคันนี้มีอะไรบ้าง ถัดมาด้านขวามือครับเพื่อนๆเพื่อนๆเห็นปุ่มตรงนี้ไหมครับ ตัวนี้จะเป็นการออกแบบเป็นการดีไซน์ให้เหมือนกับตัวบิ๊กไบค์หรือว่าเป็นตัวรถในสนามแข่งนะครับเพื่อนๆถ้าปกติแล้วถ้าเป็นตัวที่ไม่ใช่ เอ บี เอส ใช่ไหมตัวนี้มันจะเป็นตัวตัดสวิตช์ ตัดสวิตช์แล้วก็อ่าเปิดสวิตช์เพื่อการสตาร์ทส่วนปุ่มสตาร์ทจะอยู่ด้านล่างใช่ไหมเพื่อนๆ ตัวนี้เขาจะเอาปุ่มสตาร์ทกับ ปุ่มตัดสวิตช์มาอยู่ในตัวเดียวกันนะครับถ้าเพื่อนๆสตาร์ทก็กดตัวนี้มันก็จะสตาร์ทให้นะครับส่วนถ้าอยากดับเครื่องก็กดอย่างนี้ตัวกดตัวบนขึ้นข้างบนอย่างนี้มันก็จะเป็นการดับเครื่องนะครับอ่ามันจะอยู่ในปุ่มเดียวกันนะครับจะไม่ต้องมากดตัวด้านล่างปกติแล้วเราต้องเปิดตัวนี้ก่อน ใช่ไหมเพื่อนเปิดตัวนี้ก่อนปุ๊บแล้วก็มากดสตาร์ทข้างล่างตัวนี้จะอยู่ในปุ่มเดียวกันนะครับ ส่วนตำแหน่งของปุ่มสตาร์ทแต่ก่อนนี้ก็จะกลายมาเป็นปุ่มสำหรับตั้งเมนูหน้าจอนะครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็นอ่าตำแหน่งเปิดไฟฉุกเฉินเนาะ ส่วนฝั่งทางด้านขวาก็จะเป็นไฟต่ำไฟสูงนะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวแล้วก็แตรอยู่นี่นะครับ อ่าเป็นไงล่ะความพิเศษของเขาสำหรับเจ้าตัว อาร์ สิบห้า ปี สองพันยี่สิบสอง นั่นเพื่อนถือว่าสุดยอดนะครับ เนี่ย อีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆ ตัวเบาะถือว่ามีความพิเศษเบาะของเขาจะเป็นลาย Kevlar นะเพื่อนๆแล้วก็จะมีการปักโลโก้ อาร์ สิบห้า เอ็ม แบบนี้นะเพื่อน ท่านกิจบอกแล้วซื้อไปไม่ต้องแต่งเลยเพื่อนขี่แค่นี้จบอ่าถือว่าสวยงามสุดยอดแล้วนะครับสำหรับในราคา หนึ่งแสนสามหมื่น กับอีก เจ็ดพัน บาทนะครับถือว่าสุดยอดเทคโนโลยีสมรรถนะของเจ้าตัว อาร์ สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซี ซี ปี สองพันยี่สิบสอง อย่างแน่นอนนะเพื่อนๆเนี่ย สวยงามไหมล่ะสวยงามไหมล่ะ อีกอย่างหนึ่งช่างกิจจะบอก ยังไม่ได้พาไปดู เจ้าตัว อาร์ สิบห้า เอ็ม คันนี้เพื่อนๆมีเทคโนโลยี เขาเรียกว่า Quick Shifter เพื่อนๆอ่า Quick Shifter คืออะไรคือเป็นเทคโนโลยีจากสนามแข่งนะครับอ่าในการเปลี่ยนเกียร์โดยไม่ต้องกำคลัตช์นะครับ เพื่อนๆไม่ต้องกำคลัตช์สามารถเปลี่ยนเกียร์ได้เลยตัวนี้เป็นเทคโนโลยีสนามแข่งนะครับเป็นเทคโนโลยีสนามแข่งระดับโลกนะครับ อ่าคันนี้ยังเป็นเกียร์สปอร์ตหก speed นะครับเพื่อนๆถือว่าสุดยอดจริงๆนะครับ แล้วแค่นี้ยังไม่พอ อ่าแค่นี้ยังไม่พอ คันนี้ยังอัดเข้ามาอีกระบบ ที ซี เอส เพื่อนๆ Traction Control ตัวนี้เป็นระบบการปรับสมดุลระหว่างล้อหน้ากับล้อหลังนะเพื่อนๆจะไม่ให้มีการลื่นไหล ถ้า เซ็นเซอร์จับได้ว่าล้อหลังมีการหมุนเร็วกว่าล้อหน้า เขาจะมีการปรับสมดุลของเขาเองนะครับเครื่องเขาจะมีการลดกำลังอัดแล้วก็อาจจะมีการปรับสมดุลเครื่อง ล้อหน้าล้อหลังกับล้อหน้าให้สมดุลกันนะครับจะไม่ให้รถลื่นไหลนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นเทคโนโลยีความปลอดภัยขั้นสูงสุดนะครับเพื่อนๆถือว่ามีความสำคัญนะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่ง เจ้าตัว อาร์ สิบห้า คันนี้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี นะครับ มีระบบวาล์วแปรผันอัจฉริยะก็คือ วี วี เอ นั่นก็คือถ้าวาล์วเปิดโลกก็เปลี่ยนนะครับ เพื่อนๆถือว่าสุดยอดจริงๆสำหรับ อาร์ สิบห้า ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ คือ ช่างกิจไม่รู้จะพูดยังไง ซื้อไปจอดไว้ดูก็มีความสุขนะเพื่อน สำหรับคนที่ชอบนะ ไม่อยากขี่กลัวรถเปื้อน จะมีลักษณะจะมีความคิดแบบนี้นะผมว่า เนี่ยเป็นไงล่ะเพื่อนๆ มีอะไรอีกที่ช่างกิจยังไม่ได้พาไปดู สำหรับ อาร์ สิบห้า คันนี้ถือว่า ครบทุกอย่างเพื่อนๆ ใน รุ่นที่เป็น อาร์ สิบห้า ตั้งแต่เคยมีมาตั้งแต่เกิดมาถือว่าเจ้าตัวนี้เป็นขั้นสูงสุดของทาง Yamaha เลยตอนนี้สำหรับเทคโนโลยีทุกอย่าง ถือว่ามารวมอยู่ในตัวนี้นะครับสำหรับรถ All New อาร์ สิบ ห้า เอ็ม ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับเพื่อนๆ ยิ่งตัวนี้เป็นสีพิเศษ คือต้องบอกก่อนว่าสีนี้เขาจะไม่ได้ผลิตทุกปีนะเพื่อน เขาจะผลิตเนื่องในโอกาส เท่านั้นนะครับ จะไม่ได้ผลิตจำหน่ายทุกปีนะครับ ถือว่า ถือว่าใครซื้อก็ได้ในตัว limited ไปนะครับ อยากซื้ออ่ะปีหน้าก็ไม่มีแล้ว ถ้าเขาเปิดตัวใหม่ปีหน้าก็ไม่มีแล้วสีนี้ก็จะมีสีอื่นมาแทนนะครับ อ่า จะมีลักษณะประมาณนี้ เพื่อนๆท่านใดนะครับที่สนใจนะครับสามารถเข้ามา ดูรถได้ที่บริษัทกิจเจริญไทยอุบลนะครับ สาขาเดชอุดม ต้องบอกก่อนนะครับ ใครมาก่อนได้เป็นเจ้าของนะครับ เพราะว่าคันนี้ยังไม่มีเจ้าของถือว่า มาเลยมาดูเลย ได้ไม่ได้เดี๋ยวพูดกันอีกครั้งหนึ่งตอนนี้มีมีคันเดียวนะครับเพื่อนๆถือว่าอ่าเป็นรถที่ค่อนข้างที่จะหายากนะครับ เพราะว่า อ่าในการผลิตในการขนส่งมัน ไม่ค่อยทันเท่าไหร่นะครับ กับความต้องการของเพื่อนๆนะครับ สุดท้ายฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์ช่างกิจด้วยนะครับ วันนี้ช่างกิจพูดจนเสียงแหบ และขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามที่เข้ามารับชมด้วยนะครับ ที่เป็นกำลังใจให้เดี๋ยวช่างกิจจะคอยทำคลิปให้มีคุณภาพขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ มีข้อมูลข่าวสารที่ดีที่ถูกต้องมานำเสนอเพื่อนๆต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ช่างกิจลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ